คนก็มีวิธีการกำจัดขนที่แตกต่างกันไปนะฮะบางคนอาจจะเลือกวิธีการที่แบบว่าเราไปแว็กแคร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 กพี่จะบอกว่าโอ้ยเสียเวลามากเราต้องออกเดินทางไปนอกบ้านอีกหรือบางคนจะใช้วิธีการถอนแต่ถามหน่อยค่ะว่าขนหน้าแข้งอย่างเงี้ยหนูจะถอนยังไงลูกมันใช้เวลานานเกินไปใช่ไหมคะหรือบางคนจะใช้วิธีแบบว่าน้ำร้อนลวกเราก็ไม่ใช่ไก่หรือว่าจะใช้วิธีไฟไหม้ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะฮะพี่ไปเจอตัวหนึ่งแล้วจะบอกว่าลองใช้มาแล้วชอบมากๆกับเจ้าตัวนี้ฮะ Chenie Remover ตัวนี้มันเป็นสเปรย์ขจัดขน ซึ่งจะบอกว่าใช้แล้วชอบมากจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้นะฮะพี่ใช้วิธีการโกน การโกนเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอมันเกิดปัญหาคือมันเกิดปัญหาขนคุดขนนู่นขนนี้อะไรอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวเราไม่โอเคไปแว็กก็แพ้อีก พี่เป็นคนแพ้แว็กเลยนะฮะก็คือตุ่มขึ้นตับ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 ก็เลยใช้ตัวนี้ วิธีการใช้ง่ายมาก ไม่ยากเลยก็คือเราเตรียมไอ้ตรงขนที่เราต้องการจะใช้เนี่ยค่ะอย่างพี่ในคลิปเนี่ยพี่ก็ใช้ตรงขนหน้าแข้งใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยฮะเราก็เขย่าขวดกันเขย่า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 เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นครับเราก็ฉีดพ่นให้ทั่วบริเวณที่เราต้องการจะเอาออกหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้มือเกลี่ยตัวครีมเนี่ยให้ทั่วบริเวณนั้น แล้วก็ทิ้งไว้ 10 นาที แค่นั้นเองง่ายไหม10 นาทีหลังจากนั้นเพิ่มใช้กระดาษเช็ดชู่นะฮะแนะนำว่ากระดาษเช็ดชู่เช็ดย้อนขนมันขึ้นมา หลังจากเช็ดย้อนขนน้องจะเห็นเลยว่าขนของมันหลุดออก แล้วที่สำคัญคือผิวของเราอะน้อง ผิวของเรามันจะกระจ่างใสขึ้นเลย ก็คือทำให้ตัวผิวของเราอ่ะมันดูขาวขึ้น มันดูกระจ่างใสขึ้น แล้วที่สำคัญคือขนของเราเนี่ย มันหลุดไปถึงตรงตอเลยเว้ยแก อันนี้เอาจริงๆ คือขนหลุดตรงตอ แต่ว่าจะให้ยกเท้าขึ้นมาตอนนี้ก็กระไรอยู่ ก็ถ่ายให้ดูแล้วอะเนาะฮะ แล้วคือกลิ่นของมันคือมันไม่แรงนะฮะ คือกลิ่นบางตัวใช้แล้วปุ๊บเราจะแบบโอ้โหไม่ไหวนะ แต่ตัวนี้กลิ่นเขาปรับมาแล้ว มันโอเค แล้วที่สำคัญไม่แสบผิวระหว่างทำนะครับ เพราะบางทีเราฉีดไปเนี้ย พวกที่กัดขนหรือพวกอะไรเงี้ยจะแบบจะแสบมากใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยสำหรับพี่ไม่แสบจะรู้สึกแค่แบบเย็นๆทนได้อะไรอย่างนี้นะฮะผ่านพี่ไปดูมาแล้วเช็คมาแล้วว่ามันปลอดภัยนะฮะสำหรับคนที่ใช้เพราะว่ามันมีสารสกัดนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส ราคาที่พี่ซื้อมาเนี่ยคือ 690 บาท 690 บาท แต่ตอนนั้นซื้อในราคาโปรเหลือ 490 บาทนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน วันนี้มีมาแจกนะคะ 20 กระป๋อง อยากได้ปะล่ะ อยากได้ปะล่ะอ๋อ ถ้าอยากได้นะฮะ ง่ายๆเลยฮะน้องๆ ไปกดไลค์กดถูกใจนะฮะ ที่แฟนเพจนะฮะ Chenie Remover เพจนี้เติม และหลังจากนั้นครับ กดและทักไปรัวๆเลยนะฮะที่ Line at Chenie Remover นะฮะ แล้วก็ทักไปแล้วบอกว่าเนี่ยแคปหน้าจอคลิปมาเลยว่า เฮ้ยเนี่ยหนูดูจากคลิปพี่อาร์มค่ะ หนูอยากได้มากเลยตัวนี้ 20 รางวัลโอเคนะ เพราะฉะนั้นแล้วไปลองหาใช้มาดูแต่ถ้าเกิดใครทนไม่ไหวอยากจะเอาออกแล้วไปสั่งเลยแล้วเช็คราคาโปรหน้าแฟนเพจดีๆนะฮะ วันนี้พี่ก็มาแนะนำตัวนี้ เดี๋ยวไงขอไปก่อนนะจ๊ะ จะได้สวยๆเนียนๆกัน สวัสดีครับ